สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งควายเพศผู้เด้อพี่น้องเด้อ นะ บรรยากาศเนาะครับผมเนาะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา เพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จพี่น้องเอ้ย นะ กินหญ้า กินเฟียงแล้วเว้ย เล่นกินไป บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา เพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จใหม่ๆ พี่น้อง จ้องกล้อง ยืนจ้องกล้อง สงสัยปวดอึ นั่นไง นั่นไง อึเลย อึเลย อึนะ อึใส่กล้องอีก พุ่นหมู่เพิ่นก็จะอยู่ไกลๆ พุ่นละพี่น้องเอ้ย พุ่นละหมู่เพิ่น ฮ้องหาหมู่ละพี่น้องเอ้ย